ตอนนั้นเนี่ย มันสมัยก่อนมันจะเขียนไดอารี่ใช่ไหม
อ่า
ผมก็เลยเขียนความรู้สึกลงในไดอารี่แล้วก็ไปใส่แบบเหมือนในใต้โต๊ะเขา
อืมคุณเขียนว่าอะไรบอกได้ไหม
ก็แบบประมาณว่าเออก็รู้สึกแบบ ชอบนะแต่ว่าเราไม่ได้อยากจะแบบเป็นเจ้าของเจ้าของแค่รู้สึกดีด้วยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันเกิดการตอบกลับ
อ่า
แล้วก็มายัดกันไปกลายเป็นว่า
อืม
ต่างคนต่างส่งไดอารี่สลับวันกันไปวันนี้เขาเอาไปเขาจะกลับไปเขียนอีกวันหนึ่งเขาจะมาใส่ใต้โต๊ะเราเราก็เข้าไปเขียนกลาย
อ่า อ่า
อ๋อ
เป็นมันเหมือนเกิดเรื่องแบบ
เอามันน่ารักขึ้นมาอีกอะเออ
เออทั้งทั้งที่มันเป็นเรื่องผิดนะ
แล้วเพื่อนที่เป็นแฟนเขาเนี่ยรู้ไหม
ไม่รู้ไงพี่ มัน มันเราก็ทำทำตัวไม่ถูกเพราะว่าเพื่อนเราอะ ถึงไม่สนิทมากแต่มันก็อยู่หอเดียวกันในหอในอะไรเงี้ยแล้วมันก็
อืม
อ๋อ
มันก็รู้สึกว่าเพื่อนมันก็ดีอะมันก็
แต่ละอย่างคือสนิทไม่สนิทแต่เขามีแฟนแล้วไง
เออ
อืมจริงๆอะมันเป็น
ใช่ไหม แล้วมันมาโปะตอนไหน
มันมาโป๊ะตอนมีอยู่ปีหนึ่งที่เขาเอาของขวัญวันเกิดมาให้เรา
เฮ้ยเป็นปีเลยเหรอ
ก็เกือบปีได้เพราะว่าเราทั้งทั้งแบบมสามอะไรเงี้ยเลยตลอดตลอดปีนั้นเลยแล้วเราก็มีไปเที่ยวต่างจังหวัดกันด้วยแล้ว
อืมอืม ครับ อ่า
เราอ่ะดันอยู่ห้องเดียวกับผู้หญิงแต่ไอ้เพื่อนอ่ะไม่ได้อยู่ด้วยไง
อืม
เราก็เลยอยู่ด้วยกันแบบเหมือนนั่งด้วยกันอยู่แก๊งเดียวกันอะไรเงี้ยไปต่างจังหวัดทีนี้ก็ไปเป็นแก๊งเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เลยผูกพันแล้วก็
อ่าอ่า
มีครั้งหนึ่งที่เขาให้ของขวัญมาเราก็ไม่รู้หรอกว่า เขาก็ให้แฟนอันเดียวกัน แล้วมันอะมาเห็นไอ้ผู้ชายเพื่อนเราเนี่ย
อืม อ่า
มันมาเห็นว่าเฮ้ยทำไมเหมือนกันเลยวะ
เหมือนกันเลยว่ะ เออ
เหมือนกันเลยแล้วก็แบบมีข้อความมีแบบ มีเขียนการ์ดมีอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยแบบจับได้ตรงนั้นว่าแบบให้ของแบบเดียวกัน แล้วมันก็มาเคลียร์เลยว่าแอบคุยกันเหรอไงแบบแล้วมันก็เหมือนวันนั้นอ่ะก็คือเป็นวันที่แบบเหมือนแตกหักเลย
อืม
มันก็แบบอยากจะต่อยเรา แต่มันเป็นคนดีมากเลยนะ
เออ
มันบอกว่าอยากจะต่อยมากเลย
แค้นอ่ะ
เออขอต่อยได้ไหมแต่ว่ามันก็ไม่ต่อยผมนะ
เออ
แล้วเขาผมก็เลยทำให้เขาอะเลิกกัน เพราะว่าเหตุการณ์วันเนี้ย
เขาก็เลยเลิก
อืม
แต่
เลยอืม
เลิกกันแล้วเราก็ยอมรับว่าเออเราผิดอะไรเงี้ย แล้วไอ้เรื่องเนี้ยมันยังไม่เท่าไหร่มันยังไม่ถึงขั้นโดนแบนคนก็แค่เริ่มรู้เฉยๆว่าเราอะ
เออ อ่า
แบบแอบคุยกับเขา
แอบคุยอืม
อ่า
แต่สุดท้ายแล้วอะ เราก็กล้าไปคบกับเขาต่อคือคบกันแล้วก็เปิดเผยตัวเองว่าเป็นแฟน
หลังจากที่เพื่อนเลิกแล้ว
หลังจากที่เลิกแล้ว
อืม
คุณ
เราก็คุยกันต่อ
อืม
แล้วก็คบกันเป็นแฟนไอ้วันที่บอกทุกคนว่าเป็นแฟนกันเนี่ย
อืม
ก็คือโดนทุกคนแบนหมดเลยคือเพื่อนไอ้ฝั่งก็จะมาแบบเวลาเราเดินไปไหนมันจะมาหาเรื่องว่าแบบแบบเหมือนเราแบบทำ
อืม
แย่งแฟน
แย่งแฟนเพื่อนเป็นเป็นเรื่องใหญ่มากในในในโรงเรียนตอนนั้น
เออ ครับ
แล้วทุกคนก็เหมือนลุมแบนอะแล้วก็จะไม่ค่อยมีใครชอบเราเท่าไหร่
อืม
แล้วก็แบบเพื่อนในห้องก็จะมีกลุ่มที่ไม่คุยกับเรามีอะไรเงี้ยแล้วจนมันมันอยู่นานมากเป็นปีๆที่แบบที่คนไม่คุยกับเราจน
อืม
โหเป็นปีเลยเหรอ
ใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับเด็กในตอนนั้นมั้งครับอืม
อ๋อ แล้วแล้วคุณคบกันไปถึงยาวไหมหรือไง
ก็ไม่ถึงปีมั้ง
ไม่ถึงปีแปลว่าคุณเลิกกันแล้วเพื่อนก็ยังไม่คุยกับคุณ
ก็ไม่ไม่คุย จนเหมือนมันก็มีวันที่กลับมาคุย แต่ว่ามันก็กลายเป็นว่าไม่ได้สนิทใจเหมือนเดิมแล้ว
ไม่สนิทกันแล้ว